นิยายเสียงเรื่อง ข้าไม่อยากเป็นอ๋องตัวร้าย บทที่สาม เรื่องที่เถาเหวินยอมรับการทะลุมิติได้อย่างรวดเร็ว ไม่ได้ไร้ความสมเหตุสมผลเสียทีเดียว สำหรับเด็กกำพร้าและชอบเก็บตัวอย่างเขานั้น การทะลุมิติยังดีกว่าตายไป แม้ว่าจะมีฮ่องเต้ที่ต้องการกำจัดร่างที่เขาอยู่นี้ แต่เขาก็ยังมีผู้รับใช้ที่ซื่อสัตย์ ตราบใดที่เขาไม่ทำลายสถานภาพที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เขาก็จะไม่เป็นอันตราย แต่ปัญหาเรื่องรุกและรับเนี่ยสิ ร่างกายของเจ้าเป็นอย่างไรบ้าง เทาเหวินถามอย่างอ่อนโยน ก่อนที่พวกเขาจะทำกันความสัมพันธ์ของพวกเขาค่อนข้างดี ความสัมพันธ์ของอ๋องกับฮ่องเต้องค์ก่อนก็ดี ไม่เช่นนั้นแล้วองครักษ์เงาคงจะไม่ยกย่องนับถือ การโบยด้วยแส้ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่อ๋องทำร้ายองครักษ์ แต่ด้วยเพราะแผลขององครักษ์เงานั้นหายได้เร็ว อ๋องคนนี้จึงเกิดเป็นนิสัยชอบเฆี่ยนตีองครักษ์ จนในที่สุดก็เดินสู่เส้นทางฝ่ายรุกสุดเลว นายท่าน ข้าน้อยไม่เป็นอะไร เสี่ยวเอ๋อรับคำด้วยใบหน้าเคร่งขรึม เมื่อมองไปยังร่างขององครักษ์เงา ซึ่งอวลไปด้วยกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นยา เทาเหวินรู้สึกว่าคำของอีกฝ่ายไม่น่าเชื่อถือ เขาจำได้ชัดเจนว่าหลังจากที่อ๋องคนนี้รู้สึกตัว และรู้ตัวว่าทำอะไรกับองครักษ์ของตัวเอง ก็โบยเขาไปร้อยครั้ง ขึ้นมาพักบนเตียงเถอะ เสี่ยวเอ๋อคุกเข่าทันที ข้าน้อยมิบังอาจ ลุกขึ้น เทาเหวินผุดลุกทันที นายท่านนอนลงเถอะ ท่านมีไข้ เสี่ยวเอ๋อพูดอย่างรวดเร็ว แต่ก็รู้สึกว่าตนล้ำเส้นเกินไป จึงหุบปากฉับแล้วก้มหน้าลง ถ้าอย่างนั้นทำไมเจ้าไม่ขึ้นมาบนเตียง แล้วพวกเราก็นอนด้วยกัน เทาเหวินรู้สึกมีความสุขที่ได้ยินองครักษ์เป็นห่วงเขา เขาจะไม่คิดมาก เรื่องคนที่อีกฝ่ายชอบคือท่านอ๋องไม่ใช่เขา ตอนนี้เขาทะลุมิติมาแล้ว กลายเป็นท่านอ๋องที่ไม่มีอะไรทำ นอกจากสร้างความเดือดร้อน เขาจะต้องสวมบทบาทให้ดีที่สุด ไม่อย่างนั้นคนที่จับตาดูอยู่ อาจจะจับผิดได้ว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไป ร่างกายของเขาเป็นของท่านอ๋อง แถมเขาก็ยังมีความทรงจำของท่านอ๋อง อาจจะยังมีใครหมายหัวเขาอยู่อีก เขามีแผนการตายของท่านอ๋องและสุนัขรับใช้ผู้ซื่อสัตย์อาจจะเป็นความต้องการของฮ่องเต้องค์ปัจจุบัน สำหรับความรักของสุนัขผู้ซื่อสัตย์ ตราบใดที่อีกฝ่ายไม่ทิ้งเขาก็ไม่เป็นไร เขาไม่คิดมาก ข้าน้อยมิบังอาจ เสี่ยวเอ๋อยังคงคุกเข่าที่พื้น บางคนก็ชอบไม้อ่อน ไม่ชอบไม้แข็ง ข้าสั่งให้เจ้าขึ้นมาบนเตียงแล้วนอนลง เถาเหวินสั่งเสียงเหี้ยม เสี่ยวเอ๋อนอนลงบนเตียง เถาเหวินสำรวจร่างกายตนเองและไม่พบปัญหา จากนั้นจึงเริ่มศึกษาร่างกายขององครักษ์เงาที่นอนอยู่ ท่านอนของเสี่ยวเอ๋อแข็งทื่อจนทำให้เถาเหวินรู้สึกไม่สบายใจ ต่อจากนี้ข้าจะดูแลเจ้าให้ดีกว่านี้ ข้าน้อยมิบังอาจ เสี่ยวเอ๋อกล่าว ดวงตาของเขาดำทะมึน เถาเหวินรู้สึกมีความสุข ในความทรงจำในหัวของเขายังคงสเปะสปะ ทำให้วิงเวียนเล็กน้อย เขาจึงนอนลงช้าๆข้างเสี่ยวเอ๋อ เตียงใหญ่มาก เถาเหวินไม่เคยนอนร่วมเตียงกับคนอื่น จึงไม่ได้ระวังตัวและไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกติ เขาหลับตาลงแล้วเริ่มเรียบเรียงความทรงจำ องครักษ์เงานอนบนเตียงเคียงข้างเขาอย่างขมขื่น เขาไม่ขยับตัว แต่ก็ตื่นตัวและสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมของนายท่านของเขา ท่านอ๋องไม่ใช่คนเลว แต่ก็ไม่ใช่คนดี ก่อนหน้านี้ท่านอ๋องแสดงกริยาให้เห็นว่าเกลียดเขา เขาจึงตัดสินใจว่าจะไม่ปรากฏตัวต่อหน้าท่านอ๋อง นอกจากยามจำเป็น แต่ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น ท่านอ๋องขอให้เขาขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกันหรือ ในวันนั้นยามที่ท่านอ๋องตื่นขึ้นมา เสี่ยวเอ๋อมองเห็นความรังเกียจและขยะแขยงในดวงตาแดงก่ำคู่นั้น แต่ตอนนี้ไม่ เขาคงคิดมากเกินไป เขาคือองครักษ์เงาของท่านอ๋อง ทำทุกอย่างเพื่อท่านอ๋อง จำไว้แค่นั้นก็พอ หลังจากเรียบเรียงความทรงจำได้แล้ว เถาเหวินก็อยากจะตะโกนออกมาว่า ไอ้ชั่ว เขาถูกวางยาแล้วก็ขึ้นคร่อมคนอื่น จากนั้นเมื่อตื่นมาก็หันหลังให้อีกฝ่าย และกลายเป็นศัตรูทันที สุนัขผู้ภักดีที่ได้รับบาดเจ็บ พาเขากลับมายังวังหลวง แต่สิ่งแรกที่เขาทำกลับเป็นโบยองครักษ์ด้วยแส้ แถมยังมีความคิดที่จะฆ่าคนอีก เถาเหวินยิ่งคิดก็ยิ่งเกลียด ทันใดนั้นเขาก็นึกขึ้นได้ว่าเสี่ยวเอ๋อได้รับบาดเจ็บสาหัส เขาได้กินยาหรือยัง เถาเหวินลุกขึ้นแล้วเปิดเสื้อผ้าของอีกคนเพื่อดูอาการบาดเจ็บ แต่ก็สบเข้ากับนัยน์ตาคมปลาบ และเมื่ออีกฝ่ายมองมาที่เขา ดวงตาคู่นั้นก็อ่อนลง หัวใจของเถาเหวินเต้นรัวขึ้นมา เขาต้องรีบรักษาบาดแผลของคนคนนี้ให้หายเร็วๆ เพื่อที่จะได้บอกลาความบริสุทธิ์ของเขาเสียที บทที่สี่ เถาเหวินมอบยาขนาดใหญ่ให้เสี่ยวเอ๋อและสั่งให้เขาอยู่ในห้อง และตัวเขาเองแน่นอนว่าก็ต้องอยู่ในห้องเพื่อพักผ่อนเหมือนกัน เพราะตอนนี้เขาอยู่ในร่างของท่านอ๋อง มีฮ่องเต้ที่เป็นพี่ชายเกลียดเขา มีกลุ่มคนที่ต้องการหลอกใช้เขา ต้องการล้างแค้นเขา เพื่อจะมีชีวิตอยู่ให้นานขึ้น เขาไม่ควรออกไปเตร็ดเตร่ข้างนอก เถาเหวินรู้สึกว่าคุณธรรมของเขาเริ่มจางหายไป หลังจากที่เขาตาย เขาควรจะมีความรู้สึกประหม่าหรือเหนียมอาย แต่กับคนตรงหน้า เขาจะทำอะไรที่อยากทำก็ได้ โดยไร้ซึ่งความอาย มีหลายครั้งที่เขาอยากจะจับอีกคนกดแล้วจัดการซะ มานี่สิ เสี่ยวเอ๋อ ข้าจะทายาให้ เทาเหวินถือยาที่ดีที่สุดในวังเอาไว้ แล้วกล่าวกับเสี่ยวเอ๋อ นายท่าน อาการบาดเจ็บของข้าดีขึ้นแล้ว ไม่ต้องเปลืองยาหรอกขอรับ เสี่ยวเอ๋อคุกเข่าทันที ทาให้เจ้าจะสิ้นเปลืองได้อย่างไร ข้าสั่งให้เจ้าไปที่เตียง แล้วนอนลง เถาเหวินสั่ง อาการบาดเจ็บของเสี่ยวเอ๋อใกล้จะหายดีแล้ว แต่เถาเหวินผู้ไม่เคยพอมักจะฉวยโอกาสกินเต้าหู้องครักษ์ผ่านการทายาเสมอ ดังนั้นเขาจึงมักจับเสี่ยวเอ๋อถอดเสื้อผ้า ทายาและยังนวดให้เขาด้วย เสี่ยวเอ๋อ ยานี้ได้ผลดีมาก นอกจากรักษาบาดแผลแล้ว ยังทำให้แผลนุ่มลงด้วย นายท่าน ยากระปุกนี้ฝ่าบาทมอบให้ท่าน ข้าน้อยมิบังอาจกล้ารับ เสี่ยวเอ๋อแทบจะหมอบกราบลงกับพื้น ข้าน้อย ข้าน้อยไม่จำเป็นต้องรักษาแผลเป็น เสียงของเขาแผ่วเบาและเต็มไปด้วยความตกตะลึง ข้าสั่งเจ้าไปที่เตียงแล้วนอนลง จากนั้นเถาเหวินจอมเจ้าเล่ห์ก็กระโจนใส่องครักษ์หนุ่ม แน่นอนว่านอกเหนือจากการทายายังมีกิจกรรมอื่นๆอีก เช่น ยามรับประทานอาหาร มาสิเสี่ยวเอ๋อมาร่วมโต๊ะกับข้า เถาเหวินพูดพร้อมรอยยิ้ม นายท่าน ข้ามีหมั่นโถแล้ว ใบหน้าของเสี่ยวเอ๋อไร้อารมณ์ อะไรนะ ขนมปังนั่นให้สารอาหารไม่ครบหรอกนะ มานั่งด้วยกันกับข้า นายท่าน ผู้รับใช้ไม่สามารถร่วมโต๊ะกับเจ้านายได้ ข้าสั่งเจ้า มานั่งลงแล้วทานอาหารกับข้า แน่นอนว่าช่วงเวลาที่ชั่วร้ายที่สุดคือตอนอาบน้ำ เสี่ยวเอ๋อ ถูหลัง เสี่ยวเอ๋อ แรงไป เบาลงหน่อย เสี่ยวเอ๋อ เจ้าทำได้ดีมาก ช่วยทำความสะอาดด้านในข้าด้วย เสี่ยวเอ๋อ ทำไมเจ้าเงียบจัง เจ้าเลือดกำเดาไหล ความจริงแล้วเถาเหวินพึงพอใจกับปฏิกิริยาเหล่านี้มาก เขารู้สึกอนาถใจที่เขาพยายามอย่างหนักมาหลายวัน แต่ต่อให้กระหายมากเท่าไหร่ เขาก็ยังตัดสินใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ก่อนจะขึ้นเตียง ตอนนี้ถึงเวลาที่จะข้ามไปขั้นตอนถัดไปหรือยังนะ อย่างน้อยเมื่อเสี่ยวเอ๋อมองมาที่เขา ดวงตาของเขาก็มีความกระตือรือร้นมากขึ้นเรื่อยๆ เถาเหวินเคยลอบโจมตีอยู่หลายครั้ง แต่พบว่ามันช่างยากเย็นเหลือเกิน ในที่สุดก็ถึงเวลากินแล้ว ในคืนเดือนมืดที่ลมพัดแรง เถาเหวินเรียกเสี่ยวเอ๋อลงมาจากหลังคาแล้วบอกให้เขานอนลง ตกดึก เถาเหวินก็ปีนขึ้นไปบนตัวของอีกฝ่าย เสี่ยวเอ๋อ เจ้าติดตามข้าทุกวันใช่ไหม ขอรับ เจ้ารู้เรื่องทุกอย่างของข้าใช่ไหม ขอรับ เจ้ามองข้าตลอดเวลา และเจ้าชอบข้าใช่ไหม ข้าน้อยรู้ความผิดของตัวเอง เจ้าไม่รู้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าทำไมข้าถึงเฆี่ยนเจ้าตอนนั้น ข้าน้อยไม่รู้ นายท่านคนนี้ต้องการให้เจ้าอยู่ข้างบน แต่เจ้ากลับมอบพรหมจรรย์ให้ข้า เจ้าคิดว่าข้าจะไม่โกรธหรือ เถาเหวินหยิบน้ำมันหล่อลื่นที่เตรียมไว้ล่วงหน้าออกมาและพูดว่า เจ้าคิดว่าเจ้าควรชดเชยให้ข้าไหม เสี่ยวเอ๋อรู้สึกงงงวย ท่านอ๋องเป็นฝ่ายที่อยากครอบครองเขาเองในคืนนั้น แต่ตอนนี้เหตุการณ์ในคืนนั้นกลับเปลี่ยนไปด้วยลมปากของท่านอ๋องได้อย่างไร หลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปมากเหลือเกิน เขาชอบที่มันกลายเป็นแบบนี้ เขาชอบท่านอ๋องคนปัจจุบันมากกว่า แม้เขาจะไม่รู้สาเหตุว่าเหตุใดท่านอ๋องที่เขาเฝ้ามองมาตลอด จู่ๆก็เปลี่ยนไปถึงเพียงนี้ก็ตาม ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่สามที่สี่นะคะ ทุกคนทุกคนพอฟังแล้วก็จะรู้นะคะว่านิยายเรื่องนี้นี่มันโจ๊กดีๆนี่เองนะคะ เป็นนิยายคั่นเวลานะคะ เพราะว่าแอดเจอเรื่องที่จะอ่านแล้วนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นนิยายยาวแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์คอมเมนต์นะคะ เจอกันใหม่ตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ